หน้า สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ตั้งแต่เสนาสนวัตเตทวารังนามยสมามหาวลัญชังตัสมาตัทธาอาปุชนะกิจจังนัตถิเป็นต้นไป วินิจฉัยในเสนาสนวัตพึงทราบดังนี้ ธรรมดาประตูเป็นที่ใช้มากเพราะฉะนั้นไม่มีกิจที่จะต้องบอกเล่าสำหรับประตู ส่วนกิจที่เหลือเป็นต้นว่าให้อุเทศต้องบอกเล่าเสียก่อนจึงค่อยทำสมควรบอกทุกวันแม้หากว่าเมื่อนวกะภิกษุกล่าวว่าท่านผู้เจริญเฉพาะกิจที่ผมจะต้องบอกเล่าจงเป็นอันบอกเถิดภิกษุผู้แก่กว่ารับว่าดีละหรือภิกษุผู้แก่กว่าบอกเสียเองว่าท่านจงอยู่ตามสบายเถิดแม้อย่างนี้จะไม่บอกเล่าก็ได้แม้ด้วยความคุ้นเคยจะไม่บอกเล่าแก่ภิกษุผู้ชอบกันควรเหมือนกันข้อว่าเยนะวุฒโธเตนะปริวัติตพังมีความว่าตรงหน้าภิกษุแก่พึงเลี้ยวไปเสียแม้ในโภชนศาลาเป็นต้นพึงปฏิบัติอย่างนี้เหมือนกัน วินิจฉัยในชันตาครวัตพึงทราบดังนี้คำว่าปริปันทังนั้นได้แก่ฌานภายนอกวินิจฉัยในเรื่องน้ำชำระพึงทราบดังนี้ในคำว่าสติอุทเกนี้มีวินิจฉัยว่าถ้ามีน้ำแต่ไม่มีที่กำบังพึงใช้ภาชนะตักไปชำระเมื่อไม่มีภาชนะพึงเอาบาตรตักไป แม้บาตรก็ไม่มีเป็นอันชื่อว่าไม่มีภาชนะภิกษุผู้ไปด้วยธรรมในใจว่าที่นี่เปิดเผยนักข้างหน้าจะมีน้ำอื่น ยังไม่ทันได้น้ำได้เวลาภิกษาจารพึงเช็ดด้วยไม้หรือของบางอย่างแล้วจึงไป ภิกษุนั้นฉันก็ดีกระทำอนุโมทนาก็ดีย่อมควร บทว่าอาคตปฏิปาติยามีความว่าลำดับแห่งผู้มาเท่านั้นเป็นประมาณในสถานที่สามคือเวจกุฎีที่ถ่ายปัสสาวะท่าอาบน้ำวินิจฉัยในเวจกุฏิวัดพึงทราบดังนี้ข้อว่าไม่พึงเคี้ยวไม้สีฟันพลางถ่ายอุจจาระพลางนี้เป็นข้อห้ามในที่ทั้งปวงทีเดียวทั้งเวจกุฎีทั้งไม่ใช่เวจกุฎีข้อว่าภรุเสนะกัตเถนะมีความว่าไม่ควรเช็ดด้วยไม้ที่ผ่าหรือไม้คมหรือไม้มีปมหรือไม้มีหนามหรือไม้มีแผลหรือไม้ผุ